วันนี้PaPa's TraVeL นะฮะอยู่กันที่โรงแรมเซ็นทราโคราชครับก็วันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมาทานอาหารบุฟเฟ่ครับผมคิดว่านะอันนี้ผมเดาเอานะผมคิดว่า บุฟเฟ่ที่เซ็นทราโคราชในตอนนี้เนี่ยณเวลานี้เนี่ย มีเป็นหัวที่แพงที่สุดละในโคราชณเวลานี้นะครับซึ่งหัวที่แพงที่สุดของเขานะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทอันนี้คือเน็ตนะครับถ้าไม่เน็ตก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บวกบวกนะครับซึ่งช่วงนี้มันจะมีขาย voucher อยู่ที่เดอะมอลล์นะฮะจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยาถ้าเกิดซื้อ สี่ ใบเนี่ยคุณได้ห้องพักฟรีมูลค่า สามพันแปดร้อย บาทรวมอาหารเช้านะฮะฟรีเลยหนึ่งคืนนะฮะสำหรับสองคนพูดเหมือนเขาให้สปอนเซอร์นะฮะจริงๆแล้วผมจ่ายตังค์เองนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าตัวอาหารมันจะเป็นยังไงตามชมครับ วันนี้ผมกำลังจะกิน lobster แต่ว่าเหมือนน่าจะเป็น lobster แช่แข็งอะผมว่าเนื้อค่อนข้างยุ่ยนิดนึง นะผมก็จะมาสรุปในส่วนของตัวบุฟเฟ่นะฮะที่ทานไปสรุปง่ายๆนะถ้าส่วนตัวผมเนี่ยทานหัวละหกร้อยเก้าสิบพอแล้ว นะฮะเพราะว่าในส่วนของ หัวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เน็ตนะครับมันค่อนข้างที่จะ ถ้าใครทานเยอะก็อาจจะคุ้มนะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมว่าคุณภาพมันด้อยไปนิดนึงคุณภาพในส่วนของ lobster ที่มันแบบมันเนื้อมันยุ่ยอ่ะค่อนข้างยุ่ยน้อยชิ้นมากเลยผมสั่งไปทั้งหมดแปดจานนะฮะ ในแปดจานนี้เนี่ยมันมันจะมีเนื้อที่แบบดีๆประมาณแค่สองจานเองอะนอกนั้นมันยุ่ยหมดเลยผมว่าน่าจะคุมคุณภาพให้ดีกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของฟัวกรา เสิร์ฟมาชิ้นค่อนข้างเล็กแล้วก็บางจริงน่าจะทำให้ชิ้นหนากว่านี้ให้มันนุ่มมันให้มันมีความเป็นฟอกาน่ะว่าง่ายๆอันนี้มันเหมือนแบบเอาฟอกาแห้งบางๆแห้งๆมาทอดให้มันกรอบ เฉยๆแค่นั้นเองก็เลยมีความรู้สึกมัน ไม่ค่อยใช่เท่าไหร่ นะครับแล้วก็ แต่ว่าพวกสปาเกตตี้ก็ ไข่ปลาเมนไทโกะละมั้งใช่ไหม อะไรเนี่ยแหละก็คือถือว่าอร่อยอยู่นะครับแล้วก็อาหารไทย นะฮะถ้าเทียบในไลน์บุฟเฟ่นะในไลน์บุฟเฟ่ที่เราเดินไปตักเนี่ยอาหารไทยอร่อยนะครับผมก็เลยแนะนำที่จะเป็นหัวละหกร้อยเก้าสิบหรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ได้นะ ผมคิดว่านะฮะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมว่าหกร้อยเก้าสิบก็โอเคแล้วแหละนะก็ประมาณนี้ครับในส่วนของบุฟเฟ่ของ House of Kin นะครับของ Centara Korat ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ